อย่าแต่งเรื่องอย่าพูดเกินจริง เพราะบางครั้งเนี่ย เอช อาร์ เขาอยาก บางบางที เอช อาร์ จับโป๊ะได้นะครับ เอ๊ะคำถามนี้ มาคำมาถามซ้ำแต่คำตอบไม่เหมือนกัน อย่างเงี้ยคำถามที่หนึ่งอ่ะแล้วก็ชวนคุยเรื่องอื่น เราเคยถามคำถามนี้ไปละ คำถามกอไก่อ่ะถามเสร็จปุ๊บเราก็ชวนคุยเรื่องอื่น พอคุยเสร็จถามคำถามเดิม แล้วเขาก็จะวัดนะว่าคุณตอบคำถามเหมือนกันไหมสองอัน ถ้าไม่เหมือนกันแสดงคุณโกหก นะครับคุณโกหกละ นะครับ แล้วเขาก็จะมีคำถามต้อนจนคุณจนมุมในบางคน บางคนไม่ถาม รู้ว่าคุณโกหกปุ๊บก็โอเค พอไม่ถามแล้วนะครับ สัมภาษณ์ระยะเวลาในการสัมภาษณ์สัมภาษณ์สั้น ๆ ก็มีผลเหมือนกันบางคนอาจถามว่าสัมภาษณ์สั้นๆ กับสัมภาษณ์ยาวๆอะไรมีโอกาสในการจ้างงานมากน้อยแค่ไหนมีหลายกรณีมาก สัมภาษณ์สั้น ๆ บางทีได้งานก็มีเพราะว่าโอเค ทุกอย่างมันตรงกัน ทุกอย่าง match นะครับ หรือไม่มีจะพูดแล้วเพราะรู้ว่าไม่ไม่ไม่โอเคตั้งแต่แรกก็จบ นะครับ หรือสัมภาษณ์นานๆ เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อ confirm ว่าโอเคคนนี้โอเค ก็สัมภาษณ์นานแล้วได้งานก็มี บางที่สัมภาษณ์นานแล้วยิ่งจับโป๊ะได้จับโป๊ะได้จบจับโป๊ะได้ ก็ปฏิเสธสัมภาษณ์นานก็มีทิปต่างๆนะครับ บางที่คำถามถูกถามเป็นภาษาอังกฤษ เนาะบางคนอยากไปทำงานในในในองค์กรนานาชาตินะครับ ก็เตรียมคำถามไว้ด้วยฝึกซ้อมนะครับ บริษัทญี่ปุ่นเนี่ยเขาอยากเห็น อยากเห็นความนิ่ง ความอดทน ความอ่อนน้อมถ่อมตน บริษัทญี่ปุ่นนะ ไม่เยินเยอะไม่ พูดจาไม่เยินเยอะสั้นกระชับ นะครับ อันนี้คือเป็นเป็นเป็นเทคนิคในการในการเผื่อเราอยากไปอยู่ ไปอยู่นักกายภาพบำบัดที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะครับ หรือถ้าเป็นบริษัทฝรั่งก็แสดงความมั่นใจกล้าคิดกล้าทำรุ่นใหม่ไฟแรงไปเลยฉะฉานนะครับ ถ้าเราไปอยู่ในองค์กรที่เขาเปิดกว้างบริษัทฝรั่งเห็นไหมครับ แตกต่างกันนะ ถ้าเราไปแบบไปอยู่ใน ถ้าเราไปสมัครงานบริษัทฝรั่งแล้วเราแบบ เอ่อนิ่งเกินไปไม่ค่อยพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาก็ไม่เอาเหมือนกันฉะนั้น โฟกัสไปเลยว่าญี่ปุ่นกับฝรั่งจะเอาแบบไหน หรือในองค์กรไทยๆก็จะ mix mix กันสองทั้งทั้งสองอย่าง มั่นใจแต่ก็ถ่อมตัวแบบเนี้ยนะครับกล้าคิดกล้าพูดแต่ถนอมน้ำใจ เนาะ อ่ะโอเคเหลือเวลาประมาณ สิบห้า นาที สิบ นาทีนะครับ ในการเขียน Resume นะครับ องค์ประกอบของ Resume นะครับ ก็เจ็ดส่วนสำคัญสำคัญนะครับ อย่างแรกคือประวัติส่วนตัว อาจจะมีในเรื่องของ ข้อมูลยศตำแหน่ง นะครับน้ำหนักส่วนสูงบางที่ก็ใช้บางที่ก็ไม่ต้องใช้ นะครับอ่ะอย่างอย่างนักบินแอร์โฮสเตสอาจต้องใช้น้ำหนักส่วนสูงนิดหนึ่งนะครับ ที่อยู่เบอร์โทรรูปถ่าย นะครับ ก็ต้องสุภาพไม่เอารูปโปรไฟล์ใน Facebook ที่มันไม่สุภาพ เช่นรูปชูสองมือรูปกับสัตว์หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่เอา นะครับ ประวัติการศึกษาเรียงมาเลยครับ จากสูงสุดไปยังการศึกษาต่ำสุด นะครับ ปริญญาตรีถ้ามีเกียรตินิยมใส่ไปด้วยนะครับ ผ่านประกาศนียบัตรอะไรบ้าง ได้ทุนอะไรบ้างนะครับ ใส่ลงไป นะครับ จุดมุ่งหมายในการทำงานเป็นข้อความสักประมาณสักสองถึงสามประโยค นะครับสองถึงสามประโยคนะครับ ใส่ลงไปเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่ามันจะต้องใส่อะไรยังไงบ้างนะครับ ประสบการณ์ทำงานเราเคยทำงานอะไรบ้าง ถ้าเกิดเป็นเด็กจบใหม่เนี่ยนะครับ เรายังไม่มีเนาะเราไม่มีประสบการณ์ทำงาน แต่เรามีประสบการณ์ในการทำกิจกรรม เราใส่ไปได้เลยนะครับ หรือเราเคยฝึกงานที่นั่นที่นี่ นะครับ รายละเอียดต่างๆ ช่วงเวลาต่างๆ หรือกิจกรรมที่เราทำตอนเรียนนะครับ เช่นเราทำงานอาสา งานออกค่าย งานประกวด นะครับ จากปัจจุบันไล่ลงไปเลย นะครับ ใส่มานะครับ ความสามารถพิเศษภาษา ดีปานกลางพอใช้ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้ แต่ต้องระบุไปนะว่าโปรแกรมอะไร ภาษาภาษาอะไร ขับรถได้ไหม ทักษะอื่นๆงานอดิเรกเป็นอะไรบ้างนะครับ ฉะนั้นเขาก็จะพิจารณาจากตำแหน่งงานที่สมัครนี่แหละว่ามีความเหมาะสมหรือเปล่า นะครับ เคยรับรางวัลอะไรบ้างนะครับ การประกวดออกแบบการโครงการต่างๆนะครับ แล้วก็ชื่อคนรับรอง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนรับรองหรือบุคคลอ้างอิงนั่นเอง นะครับ ไม่เอาคนบุคคลในครอบครัวนะครับ ไม่เอาพ่อไม่เอาเพื่อนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาจารย์เนาะ เพราะว่าเรายังไม่เคยทำงานที่ไหนมาก่อนนะครับ หรือคนที่เราให้ความเคารพ นะครับ เขาจะโทรกลับมา สวัสดีครับ พอดีว่ามีนายกมาสมัครงานกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเขาอ้างอิงถึงอาจารย์ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีการโทรถามแบบนี้นะครับ ทริคก็คือว่ากระชับไม่ควรยาวเกินสองหน้า นะครับ ทั้งเจ็ดส่วนต้องใส่ครบไหม บางส่วนเอ่อเอาเข้าจริงแล้วไม่ต้องมีครบก็ได้ แต่ให้เข้าใจสร้างความประทับใจนะครับอ่ะเราดู Resume ตัวอย่างกัน นะครับ ขออนุญาตเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นของเจมี่นะครับ ชานสเตียนนะครับ คนนี้นะครับเขาเป็น software developer ในตำแหน่ง software developer นะครับ เห็นไหมเห็นไหมครับว่าก็จะมี software developer นะครับ ก็จะมีโปรไฟล์ตรงนี้นิดๆเนาะ อันนี้คือการเขียนวัตถุประสงค์ของงาน เขาก็บอกว่าเขาเป็นใครเขาทำอะไรมา เขามีทักษะอะไรบ้าง นะครับ เขามี skill อะไรบ้าง เห็นไหมเขามี coding language ที่เขาสามารถทำได้ เขาเป็นซอฟต์แวร์เนาะ software developer เนาะ ก็เขียนไป มี reference ด้วย บุคคลอ้างอิง นะครับ contact ยังไงบ้าง contact ยังไงบ้างนะครับ เขาเคยประวัติการทำงานทำอะไรบ้าง ตั้งแต่ตอนไหนถึงตอนไหนนะครับ เราก็จะมี การศึกษาตรงนี้จบมาจากอะไร นะครับ จบมาจากอะไร นะครับ อันนี้ก็จะเป็น software developer นะครับ ทางด้านอีกอันนึงนะครับ อีกอันนึงเนี่ย คนที่เป็น Social Media Manager อ่านี่เป็นตำแหน่งแบบใหม่มากนะครับ about ก็คือตัวเขาเองมีอะไรเขาไม่บอกไป นะครับ บอกไปว่าเขาทำอะไรบ้างเนาะเขามีประสบการณ์ทำงานอะไรบ้าง จากไหนถึงไหนเห็นไหมครับตำแหน่งงานที่เขาทำมา Social Media Producer บริษัทอะไร Red Media Company ตั้งแต่วันที่หนึ่งแม้กุมภาถึงเท่าไหร่ว่าไป ลักษณะงานอย่างย่อนะครับ แล้วก็มีบริษัทอะไรบ้าง list มา เห็นไหมปัจจุบันลงไปถึงอดีตอ่ะทำงานมาสองที่ดูละเห็นปะจบอะไรมาเขาบอกว่าเขาจบปริญญาตรีในด้าน communication เห็นไหมปีไหนเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ ได้รางวัลอะไรบ้างนะครับ เขียนมา มีทักษะอะไรบ้าง personal skill อะไรบ้าง เห็นไหมไอตัว personal skill เนี่ยเขาก็จะดูละนะครับว่ามันเหมาะสมกับการเป็น social media manager เขาไหมนะครับ เห็นไหม creative spirit นะครับ เหมาะสมกับการเป็น social media manager เขาไหม แล้วก็มี contact แล้วก็ช่องทางการติดต่อ อันนี้เขาให้ไว้เลยเนาะ ให้ ไอ จี ให้ Twitter ไว้นะครับ อ่า ต่อมานะครับ ต่อมา คนนี้เป็น System Analyst นะครับ เห็นไหมว่าอันนี้ผมมาแสดงให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ ว่าเขามีวิธีการเขียนแล้วมีวิธีการออกแบบ Resume ยังไงให้มันน่าสนใจนะครับอ่ะอย่างหลายๆคนนะครับอ่ะคนนี้ คนนี้ คนนี้ คนนี้เขาก็จะเป็นอ่าเดวิด เดวิด นะครับ อันนี้ในตำแหน่งอะไรเนี่ยนะครับ อันนี้เขาไม่ได้บอกตำแหน่งเนาะ แต่เขาก็บอกว่า summary ของเขาเป็นอะไร มีประสบการณ์ทำงานอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ contact ยังไง ไฮไลท์ของเขาที่อะไรนะครับ ต่อมานะครับ ของคนนี้นะครับ ของคนนี้เอมิเลียวิกินส์นะครับ เขาก็จะเป็นช่างภาพ เห็นไหมช่างภาพ อันนี้เป็นภาษาไทยนะ เป็นภาษาไทย ประสบการณ์ทำอะไรมาบ้าง ปีไหน เห็นไหมครับ นี่ประสบการณ์ทำงานของเขานะครับ ข้อมูลติดต่อนะครับ การศึกษานะครับ ทักษะอะไรบ้าง แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆเนาะในการออกแบบในการทำ Resume นะครับ คนนี้เป็น new graduate อันนี้เป็นนักศึกษาจบใหม่ แต่ว่าเขาจบทางด้าน accountancy นะครับ ก็คือทางด้านบัญชีนะ ฉะนั้น job objective นะครับเขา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 ก็บอกเลยว่าเขาจบ เขาเพิ่งจบมาเนาะเขาจบมา fresh graduate เห็นไหมครับ แล้วเขาก็มีความสามารถที่ background ทางด้าน accounting ที่ดีมากนะครับ แล้วเขาก็มีคนเป็นเป็นคนที่เจาะจง เป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียด มีเทคนิคอะไรเงี้ยนะครับ เราสามารถใช้ keyword พวกนี้ไปใช้ได้นะครับ มี skill อะไรบ้างนะครับ จบอะไรมาที่ไหนมานะครับ มีประสบการณ์ทำงานอะไรบ้างนะครับ มี special นะครับ special interest interest ตรงนี้นะครับ อะไรบ้างเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดู เรามาดูตัวอย่างของนักกายภาพบำบัดกันอันนี้ผมเอาลงมาดูตัวอย่างนะครับ เผื่อว่าเราจะสามารถเอาไปล้อเลียน เอาไปใช้เอาไปใส่ของเราได้นะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่น สมมติคนนี้ นะครับ คนนี้ เขานะครับเขามาสมัครในในผู้ช่วยนักกายภาพบำบัดเนาะนะครับ เนี่ยเขามีแค่นี้เอง นะครับ มีการ contact นะครับ มี contact นะครับ แล้วก็มี summary ของงานนะครับ summary ของงานมีอะไรบ้าง เห็นไหม uh, a fresh out of school P T A is looking for my first job to put อะไรก็ว่ากันไป นี่เป็นเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เอาไปแปลแล้วก็เอาไปใช้ของเราได้เนาะ ประสบการณ์ทำงานทำอะไรบ้าง นะครับ จบอะไรมาอ่าจบอะไรมานะครับ ก็เป็นรายละเอียดในการการศึกษา นะครับ แล้วก็ skill มีอะไรบ้าง นะครับ มี skill อะไรบ้างนี่เขาก็ดีเนาะเขาทำเป็น skill มาเลยว่าเขาอยู่ในระดับไหนเท่าไหร่ นะครับ อีกคนหนึ่งจอห์นกิฟสันนะครับ เห็นไหม อันนี้น่าจะเป็นเด็กจบใหม่เนาะ เขาก็บอกเลยว่าเขามี summary ต้องมีนะ ตรงนี้ต้องมีบางบางที่อาจจะใช้คำว่า job objective นะครับ มีประสบการณ์ทำงานอะไรบ้างนะครับ การศึกษาจบอะไรมานะครับ แล้วมี skill อะไร เห็นไหมครับ แค่นี้เองง่ายๆเนาะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดนะครับ ในการออกแบบ Resume เอามาให้ดูกัน เพื่อที่จะ เข้าไปในเว็บไซต์ แล้วก็ไปออกแบบ Resume สวยๆได้นะครับ ไปออกแบบ Resume สวยๆได้นะครับ เดี๋ยว จะขออนุญาตนะครับแชร์ นะครับ ที่ผมได้เปิดเอาไว้นะครับ ที่เปิดเอาไว้เนาะ เดี๋ยวนะ อ่ะ อ่ะเห็นเนาะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ ภาษาไทยละนะครับ ก็มีชื่อมีที่อยู่มีรูปนะครับเดี๋ยวต้องใส่รูปไปนะครับ ข้อมูลส่วนตัวเป็นอะไรบ้าง นะครับ ประสบการณ์ทำงานเห็นไหมครับ การศึกษานะครับ การศึกษาเกรดเฉลี่ยนะครับ รวมถึง งานอดิเรกนะครับนี่ยกตัวอย่างความสามารถพิเศษที่ใส่ลงไป มีบุคคลอ้างอิงด้วย นะครับ อันนี้หนึ่งหน้า นะครับหนึ่งหน้าออกแบบให้สวยๆนะครับ อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นในการทำนะครับ ในการทำ Resume นะครับ ดูของผมไหมเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างของผมให้ดูนะครับ ว่าอ่าของผมจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ความจริง Resume Resume ผมนั้นเรียบง่ายมาก เพราะว่ามันเชิงวิชาการเนาะเราจะสีสันมากไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Resume ที่ที่ผมได้ใช้เนาะว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ จะติดต่องานยังไงบ้างนะครับ ชื่อที่อยู่นะครับ อ่าก็จะมี วุฒิการศึกษาก่อน อ่าถ้าเป็นเชิงวิชาการเขาก็เน้นวุฒิเนาะอ่าแล้วก็เน้นวุฒินะครับ ไปที่สาขามีประวัตินะครับ ในการงานบริหารมีคณะกรรมการเป็นวิทยากรอะไรบ้าง คือความจริงแล้วเนี่ยนะครับ ในความจริงแล้วเนี่ยเราเราสามารถที่จะใส่มากกว่าหนึ่งหน้าได้ แล้วก็แนบ นะครับ แนบไปด้วยว่าเคยทำอะไรมาบ้างนะครับเคยทำอะไรมาบ้าง ถ้ายิ่งเราทำเยอะๆเนี่ยเราก็จะ pop up ไปได้ แต่ในทางวิชาการนะเนาะนะครับในในในการเป็นอาจารย์มหาลัยเนี่ยมันก็ต้องใส่เอาไว้นะครับ บางทีมันไม่สามารถ สรุปได้แค่หนึ่งหนึ่งหน้าเหมือนกับ เริ่มต้นการทำงานใหม่ๆ ตอนเริ่มต้นการทำงานใหม่ๆผมก็หน้าเดียวก็จบเหมือนกันก็ไม่รู้จะเขียนอะไรเหมือนกันนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วผมให้เทคนิคเอาไว้นิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าตรงที่ว่า เว็บไซต์ในการหางานนะครับ เว็บไซต์ในการหางานที่เราควรต้องมีนะครับ อย่างแรกคือจำไว้เลยนะ LinkedIn LinkedIn เลยนะครับ อันนี้เป็น disrupt ของ เอช อาร์ ละนะครับ เอช อาร์ เขาจะไปส่องแถว LinkedIn แล้วก็ได้งานก็มีนะครับ นะครับ มี LinkedIn เนาะ นะครับ มี Indeed อันนี้ระดับโลกเลยนะ ระดับโลกนะครับ ถ้าใครอยาก go inter นะครับ อยากย้ายประเทศนะครับ หรือว่าอยากที่จะแบบไปอยู่ประเทศอื่น หรือว่ามีทรัพย์งบประมาณนะครับ ก็ทิ้งเอาไว้นะครับ มีอ่า Glassdoor นะครับ มีอะไรบ้าง มี Idealist นะครับ มี Upwork นะครับ มี Career Builder ในประเทศไทย ในประเทศไทยอยากให้ไปทิ้งเอาไว้ที่นี่เลยครับ JobDB นะครับ JobDB นะครับ JobDB search เข้าได้นะครับ Job Top Gun นะครับ Job Thai นะครับ ไปทิ้งใบสมัคร Resume ไว้เขาจะมีแบ่งเลยนะว่าเอ่อมีจำนวนงานที่โพสต์ในตำแหน่งนะครับ มีทุก ผมว่าทุกแทบจะทุกตำแหน่งงานเลยกายภาพบำบัดก็มีทัศนมาตรก็มีเทคนิครังสีมีหมดเลย นะครับ Job บี เค เค ก็มีนะครับ Nation Job อะไรอย่างเงี้ย Job ที เอช Work Adventure พวกเนี้ยนะครับ มีเยอะมากใช่ไปหาดูได้นะครับ ไปหาดูได้เลยนะครับ แล้วก็มี ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ก็คือ Resume Builder นะครับ ก็เว็บไซต์นี้ก็ไป create นะครับ create resume ของตัวเราได้เลยนะครับ ก็สีสันสวยงาม แต่เราต้องมีข้อมูลนิดหนึ่งที่เราจะใส่ลงไปนะครับ ว่าเราจะใส่อะไรลงอะไรลงไปบ้างนะครับ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ ติดต่อนะครับ ติดต่อ ถ้าอยากติดต่อนะครับ ช่องทางนะครับ ก็มีเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็มีอีเมลนะครับ แล้วก็มี ไอ จี เล็กๆนะครับ ก็สามารถที่จะ ใครอยากถามสงสัยข้อมูลอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อนะครับ แล้วก็ สอบถามมาได้นะครับ